โห อร่อยมากมากเลยเนี่ย ไม่เคยกินซูชิอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยแหละ ปึ๊บ อร่อยมากเลย พ่อแม่ขอชิ้นนึงบ้างได้ไหมอ่ะเฮ้ยไม่ให้หรอกนะซูชิพ่อนะซูชิยังเป็นของพ่อ แค่ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ พ่อยังไม่ได้กินเลย แม่น่ะ แม่นะ ไปหาซูชิซื้อเอาเองก็แล้วกันพ่อจะกินแล้ว เอ้าแต่แม่ซื้อซูชิให้พ่อเองนะ พ่อก็ต้องมาซื้อให้แม่กินนะสิ เอ้ยไม่ได้สิ แม่ต้องซื้อกินเองแม่อยากกินเองไม่ใช่เหรอ เอ้าแต่ แม่ซื้อให้พ่อกิน ตอนแรกกับแม่กะว่าจะกินเองสักหน่อย พ่อน่ะแย่งกินไปหมดเลยแม่บอกว่าให้กิน ชิ้นสองชิ้นแค่นี้เองพ่อเหมากินไปหมดเลยเหรอเนี่ย เอ้าก็พ่อหิวสิข้าวเช้าพ่อยังไม่ได้กินเลย ข้าวเช้าแม่ก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันนะเฮ้ยนั่นแม่แย่งดื่มน้ำเปล่าพ่อแล้ว เฮ้ยนั่นน้ำเปล่าพ่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทีมาใหม่ได้ ไปล้างก่อนปึ๊บปึ๊บ ล้างเสร็จแล้วใส่น้ำกิน อ่ะเนี่ยไปของพ่อน้ำ ขอบใจมากเลยแม่ไม่เป็นไรหรอก มันกลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นเหมือนอาหารหอมๆอ่ะ อ้าว แม่เขาตื่นแล้วเหรอเนี่ยเตรียมสปาเกตตี้ให้แล้วนี่ อ่ะงั้นไปปลุกทีก้าก่อนก็แล้วกันทีก้าทีก้าทีก้าน้องตื่นได้แล้ว อะไรเหรอคะพี่นิจา น้องชาแล้วนะไปอาบน้ำแปรงฟันเร็ว โอเคค่ะ เช้าแล้วเหรอเนี่ยทำไมฉันไม่รู้ตัวเลยเนี่ย แปรงฟันสักหน่อย เฮ้ยลืมบีบยาสีฟัน เสร็จแล้วไปอาบน้ำดีกว่าปิ้ว ฮัลลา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  พี่นิชาหยิบแท็บเล็ตมาให้หนูหน่อยฮะทิก้าเข้าห้องแล้วจะเล่นแท็บเล็ตได้นะอาบน้ำอยู่ด้วย ใช่ค่ะ มาแล้วน้อง เอ๊ะน้องเดี๋ยวก่อนนะทำไมน้องใส่ชุดอาบน้ำล่ะ หนูชอบใส่ชุดตัวนี้ค่ะหนูรักชุดตัวนี้มากแม่ซื้อมาตอนวันเกิดหนูหนูรักชุดนี้มากเลยค่ะ ทีก้าจะไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอไม่เปลี่ยนค่ะหนูจะไม่ยอมเปลี่ยนชุดตัวนี้เด็ดค่ะ น้องอาบน้ำน้องก็ใส่ชุดนี้นะ อย่าตกน้ำกันแล้วกันปุ๋ง ปุ๋งน้องตกน้ำไม่ได้นะ ทีก้าระวังตกน้ำ แล้วพี่จะถือให้หนูนะคะ งั้นพี่นิชานะคะ เปิดคลิปให้หนูดูหนูจะเลือกเอาคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้หรอค่ะสนุกจังน้องเมื่อกี้มันตกน้ำมันพังหรือเปล่ามันยังเปิดได้อยู่มันก็ไม่พัง ฮะพี่นิชาไม่รู้รุ่นนี้มันกลาง กันน้ำหรือเปล่าน้องใช่ค่ะรุ่นนี้มันกันน้ำได้ด้วย เย้ เสร็จแล้ว เช็ดตรงเช็ดตัวหน่อยพี่นิชาเดินไปไหนหนูยังดูอยู่น้องพี่ชามองไม่เห็นนะวะ โอ้ยขาชนกับโต๊ะตรงนี้เจ็บไปหมดแล้วฮ่าพี่นิชา น้องมาขำพี่ทำไมเปล่าค่ะหนูดูคลิปวิดีโอพี่อยู่พี่นิชา เอ้ย นี่ทิก้าโดนัทอาหารเช้าของลูกนะจ๊ะ ค่ะแม่ ทิก้ากินโดนัทนะจ๊ะลูกอ่ะพี่นิชา วางแท็บเล็ตไว้ตรงนี้แต่หนูจะดู YouTube หรือเปล่าใช่ค่ะ กินโดนัทดีกว่า ดูคลิปวิดีโอนี้ดีกว่า ทีก้าแต่ลูกจะดูทั้งโทรทัศน์ดูทั้งแท็บเล็ตแล้วก็กิน โดนัทไปด้วยเลยเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะแม่ ลูกเลือกดูทีละอย่างได้ไหมอ่ะดูจอเล็กแล้วก็ไปดูจอใหญ่แล้วสายตาเสียนะจ๊ะลูก ไม่หรอกค่ะ ลูกเราไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่พ่อและพี่นิชาเลย เฮ้ยพ่อยังไม่ได้สอนอะไรเลยแม่ อะไร ไปดีกว่าไม่ต้องเอาปากกาไปหรอก ดู TikTok ดีกว่าในแท็บเล็ตโชคดีที่ฉันน่ะโหลด TikTok ไว้ในแท็บเล็ตแล้ว <laughs> สนุกจริงเลยอันนี้อาหารของพี่นิชาเหรอ กินด้วยก็ได้ดูไปด้วย กินหมดแล้วกระติกน้ำของแม่ให้พี่นิชา แค่นี้แหละมานั่งดูดีกว่า <laughs> แม่แม่แม่ทีก้าดูแท็บเล็ตทั้งวันเลยเกือบชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ใช่ใช่พ่อก็เห็นพ่อไม่พอใจแล้วนะ ใช่แล้วค่ะพ่อแม่ แม่ต้องให้ทีก้าเลิกเล่นแท็บเล็ตให้แล้ว ต้องว่าพูดผิดหรือเปล่าพ่อต้องพูดว่าต้องให้ทีก้า เลิกเล่นแท็บเล็ตได้แล้วหรือเปล่าโอ้นั่นสินั่นสิ ไปหยิบแท็บเล็ตมาให้หน่อยได้ค่ะ <laughs> ฉันจะเอาแท็บเล็ตมาเล่นเกมพักดีซะหน่อยอยากเล่น นี่ทีก้า ลูกของแม่เลิกเล่นแท็บเล็ตได้แล้วเล่นเยอะเดี๋ยวสายตาเสียนะจ๊ะลูก ก็ได้ค่ะ จะดูมือถือพี่นิชาก็ได้ ดู TikTok ก็ได้ เย้ได้แล้ว นี่พ่อไป Thank you very much มากเลยนะ ฉันจะออกมาเล่นพักจีสักหน่อย <laughs> สนุกจริงๆ แม่กับลูกจะทำอะไรไปก็ไปเดี๋ยวพ่อจะเล่นเกมพักจีสักหน่อย <laughs> นั้นเดี๋ยวแม่ไปล้างจานแป๊บนึงนะได้เลยค่ะหนูจะเล่นตุ๊กตา ของหนูค่ะปื๊ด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  ไปนั่งที่โซฟาดีกว่า มานั่งตรงนี้ดีกว่า
ลูกดูอะไรรู้จ๊ะ
หนูแล้วก็หนูดู TikTok อยู่ค่ะแล้วพ่อทำอะไร
พ่อเล่นพับจีอยู่อยากมาเล่นกับพ่อไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะเล่นก็ได้นะปิ้ว <laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลย
เล่นพับจีนี่มันสนุกจริงๆ <laughs> สนุกสนุก
<laughs> สนุก
ลูกตามพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะขับรถพาหนูเอง
หนูกำลังเดินมาในเกมอยู่ค่ะปึ๊บปึ๊บขึ้นรถแล้วค่ะขับรถเป็นบึ้น
สนุกจริงๆสนุกจริงๆ
เฮ้ยทั้งพ่อทั้งลูกติดเกมกันอีกแล้ว คุณผู้ชมคะ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อด้วยนะคะ
บึ้นบึ้นบึ้น
อย่าลืมกด subscribe และกด กระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะติดเกมไปอีกแล้วพ่อต้องลูก